ไปข่าวหนึ่งข่าวนี้นะครับ
อ่ะ
ก็รอลุ้นกันผู้หญิงคนนี้ก็สวยมากๆพี่ก็เป็น
ค่ะ ใช่
เอฟ ซี นาง
อ่ะ
คุณโบเมลดา
อืม
เขินอเล็กเอ่ยปากห่วงโพสต์รูปสวมบิกินีสุดแซ่บนี่
เออ
คือจริงๆแล้วคนเราพอเป็นแฟนกันเนี่ยเขาก็ต้องแบบห่วงกันบ้างแหละแล้วคู่นี้เนี่ยคือมีหลายคนเนี่ยแบบว่าตอนแรกๆก็อาจจะช็อกนิดนึงเซอร์ไพรส์พอคุณโบย้ายไปอยู่ช่องสามปุ๊บ
ใช่ เออ
อ้าวปิ๊งกับคุณอเล็กซ์นั้นนี่อ่ะเดี๋ยวไปฟังเธอกันดีกว่าครับว่าห่วงยังไงบ้าง
เออ อืม
มันไม่ได้แบบโป๊เลยนะ ใช่
อ่า
ด้วยสี ด้วยสีด้วยอะไรด้วย
อ่า
อย่างน้อยน้องข้างล่างก็เป็นกระโปรง
อ่ามันมันรับหน้าร้อนหรือว่ายังไงอะคะ
หน้าร้อนค่ะ
อ่า
ก็เขินละค่ะ แต่ก็ไม่ไม่คิดว่าจะพิมพ์ลงไปในนั้น
อ่า
ก็ให้เช็คก่อน
Recheck recheck อ่า
ถ้าโอเคก็โอเค
เห็ดเห็ด
แม่โอเคแล้ว มันก็เผื่อแบบลงไปแล้วจะได้ไม่ต้องมีแบบว่าทำไม
อ่าคือเขาขี้ห่วงมากเลยเหรอคะ
ไม่ลงอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ขี้หวงค่ะ แต่แค่แบบ
อ่า
ถือว่าเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ให้เกียรติเงี้ยเหรอ
เออแบบว่าจะได้ไม่ต้องแบบน้อยใจทีหลังอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ห่วงปกตินะคะหล่อขนาดนั้นก็ต้องห่วงแหละ
อ่า
อะไรนะหล่อขนาดนั้นเลย
ใช่หล่อหล่อมาก
นะเป็นแฟนกับอเล็ก
ใช่ล่าสุดนี่เพิ่งเจอเขาที่เซ็นทรัลเวิลด์น่ารักมากคู่นี้เดินกันกุ๊กกิ๊กใส่เสื้อยืดเป็นแบบชิว
น่ารักทั้งคู่ เออ คือ คือคือเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงแบบว่าโปรโมชั่นนะ
ๆใช่ก็จริง
ช่วงโปรโมชั่นที่มันแบบว่ายังยังไม่ถึงสามเดือนเลยมั้งคู่คู่นี้แล้วก็
อ่าใช่
in love สุดๆช่วงนี้เป็นช่วง peak มากๆกำลังหวานก็เอาคุณเขาหวานไม่แพ้กันนะบอยปกรณ์ด้วย
ใช่ กำลังหวานกำลังหวานเออ ถูกต้องใช่หูยเขาหวานแข่งกันเลยในแก๊งเขาว่าพูดเลยเออ
เออหวานแข่งกันบ้าง
หวานแข่งกันไปเลย